สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับขุนศรีตอนนี้ผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมที่ดินแปลงหนึ่งนะครับเนื้อที่556ตารางวานะครับ ขายเพียงแค่7 ล้านบาทตกตารางวาละ 12,590 บาทเท่านั้นเองนะครับพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ในซอยเทศบาลบางเดื่อ 1หรือซอยสวัสดิ์นะครับเข้าไปในซอยประมาณ400 เมตรที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือ จุดสังเกตง่ายๆนะครับท่านที่มาจากทางแยกบางคูวัดนะครับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองปทุมธานีหรือว่าเส้นปทุมธานีสายนอกนะครับ ซอยบางเดื่อ 1เนี่ยจะอยู่ก่อนถึงศูนย์โชว์รูมอีซูซุฮะคือซอยก็คือติดกับโชว์รูมเลย ฝั่งเยื้องๆกันฝั่งด้านขวาจะเป็นไทยวัสดุนะครับเข้าไปในซอยประมาณ400 เมตรนะที่ดินด้านซ้ายมือ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจมากๆฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวแพนฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือวิศวะ ฝั่งตรงข้ามจุดสังเกตง่ายๆเลย ก่อนถึงตัวเมืองปทุมธานีประมาณสัก 5-6 กิโลอะฮะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเทศบาลบางเดื่อเนี่ย เป็น ถนนสาธารณะนะฮะเป็นซอยสาธารณะทางเทศบาลมีโครงการจะมาทำเป็นถนนคอนกรีตนะแต่ปัจจุบันจะเป็นลักษณะเป็นลูกรังอยู่ แนวถนนก็จะกว้างประมาณ8 เมตรได้ครับ ถือว่าเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่มีอนาคตนะครับเพราะว่าเข้ามาในซอยแค่400 เมตร ปัจจุบันที่ดินถนนเข้าออกอาจจะเป็นลูกรังแต่ว่าทางเทศบาลบางเดื่อมีโครงการจะทำเป็นคอนกรีตแล้ว ก็คงอีกไม่นานนะครับ ไฟฟ้าถึงหน้าที่แล้ว เข้ามาด้านในเนี่ยจะมีลักษณะเป็นโกดังอยู่ด้านซ้ายมือ ถือว่าเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งสำหรับนักลงทุนที่มองหาที่ดินย่านจังหวัดปทุมธานี แปลงนี้ผมว่าไม่น่าพลาดนะเพราะว่า ราคาถือว่าราคาที่จับต้องได้เลยแล้วก็ที่ดินแปลงนี้สามารถนำไปพัฒนาได้หลากหลายนะครับ ท่านที่มองหาที่ดินเพื่อสร้างบ้านแปลงนี้ก็เหมาะ ท่านที่มองหาที่ดินเพื่อพัฒนานำไปพัฒนา เป็นโครงการจัดสรรเล็กๆอาจจะทำเป็นบ้านเดี่ยวหรือทาวน์โฮมขายแปลงนี้ก็เหมาะ หรือ จะมาทำเป็นลักษณะเป็นอู่ซ่อมรถก็เหมาะนะเพราะว่าเข้ามาในซอยแค่400 เมตรเท่านั้นเองที่ดินอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยครับ เป็นที่ดินเปล่าที่ยังไม่ได้ถมนะครับ โอเคเดี๋ยวจะพาเดินดู รอบๆบริเวณนะครับที่ดินนิดนึงป่ะ ครับผมนี่คือที่ดินแปลงที่เราขายนะครับเนื้อที่556ตารางวานะขายเพียงแค่7 ล้านบาทนะครับตกตารางวาละ 12,590 บาทนะฮะ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนนะครับ ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีกรมที่ดินคนละครึ่ง ส่วนด้านหน้านี่เป็นแนวถนนสาธารณะแล้วนะครับโอนให้ทางเทศบาลแล้วเป็นถนนสาธารณะ แนวถนนจะกว้างประมาณ8 เมตรนะฮะหน้าที่ดินจะกว้างติดถนนประมาณ70 เมตรนะครับ ส่วนที่ เห็นฝั่งโน้นนะที่เป็น หมู่บ้านตรงโน้น เป็นหมู่บ้านจัดสรร หมู่บ้านไพฑูรย์แกรนด์วิวฮะ เดี๋ยวจะพาเดินดู แนวที่ดินนิดนึง แนวที่ดินจริงๆจะเริ่มจากตรงนี้ฮะตรงแดงๆเนี่ย แล้วก็ลึกไปชนแนวป่านะฮะแนวป่าเดี๋ยวพาเดินดูด้านหลังนิดนึง เป็นที่ดินเปล่ายังไม่ได้ถมนะครับ เป็นที่ดินเปล่ายังไม่ได้ถม ถมเพิ่ม ให้มันสูงกว่าถนนตีสักเมตรหนึ่งไปเลย ผมไม่สูงกว่าถนนไปเลย หลักหมุดด้านหลังจะเห็นอยู่ฮะ แดงๆฮะ แล้วก็ลึกเข้าไปด้านโน้น รูปแปลงสวยนะครับเพราะว่าหน้าค่อนข้างจะกว้าง อันนั้นคือปากซอยที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นะฮะเข้ามาถึงที่ก็ประมาณ400 เมตร ถ้าที่มาจากทางแยกบางคูวัดมาถึง โชว์รูมอีซูซุเลี้ยวซ้ายซอยข้างโชว์รูมอีซูซุ แล้วเข้ามาประมาณสัก400 เมตรที่อยู่ด้านซ้ายมือ เดี๋ยวพาเดินดู ตัวนั้นเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะเป็นหมู่บ้านไพฑูรย์แกรนด์วิว ถนนซอยนี้จริงๆมีแนวถนนไปทะลุเส้นวัดไฟฟ้าเลยนะครับ เพียงแต่ว่าถนนยังเป็นลักษณะเป็นลูกรังอยู่ ไปชนตรงคลอง ขั้นระหว่างถนนวัดไฟฟ้าฮะ ที่ดินยังไม่ได้ถมนะฮะลักษณะเป็นป่าหญ้า ไม่มีต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่นะครับเป็นลักษณะหญ้า แนวถนนด้านหลังก็คือชน ไม่ใช่แนวที่ดินด้านหลังก็คือชนแนวป่านะฮะชนแนวป่าเลย อันนี้คือหมู่บ้านไพฑูรย์แกรนด์วิว เป็นบ้านเดี่ยวนะ ถือว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจย่านจังหวัด ปทุมธานีอำเภอเมืองนะแปลงนี้น่าจะเหมาะทำได้หลากหลายเอาไปพัฒนาได้หลากหลายนะครับ ท่านที่มองหาที่ดิน เพื่อทำเป็นโครงการจัดสรรเล็กๆแปลงนี้ก็เหมาะนะครับ556 ตารางวา1ไร่1งานกับ56 ตารางวา แนวที่ดินมา ถึงประมาณตรงนี้อะฮะแล้วก็ลึกเข้าไปด้านหลังก็คือไปชนกับแนวป่านั่นเลย แนวป่าตรงนั้น หน้ากว้างติดถนน ประมาณ70 เมตร ถึงหน้ารถกระบะผมที่จอดอยู่เลย ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นแนวถนนสาธารณะเข้าไปเรื่อยนะจะไปชน เลี้ยวซ้ายก็ไปชนแนวถนนวัดไพร่ฟ้าไปชนคลองที่คั่นระหว่างถนนวัดไพร่ฟ้านะฮะ ก็อนาคตก็คือสามารถเชื่อมต่อได้แน่นอนแต่ปัจจุบันจะเป็นถนนลักษณะอย่างเงี้ย ขออนุญาตหมุนให้เห็นสภาพสิ่งแวดล้อมรอบๆของที่ดินนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ยังเป็นที่ดินเปล่านะยังไม่ได้พัฒนา แต่ที่ตั้งของที่ดินเนี่ยถือว่าอยู่ในจุดที่มีอนาคตนะครับ นั่นคือแนวถนนใหญ่ที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่ฮะตึกอาคารพาณิชย์อยู่ด้านหน้าถนนใหญ่เห็นไหมใกล้ๆถือว่าเข้ามา ไม่ลึกฮะ400 เมตรเห็นไหมแนวเสาไฟฟ้าแรงสูงอ่ะ ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ผมมองว่ามีอนาคตแน่นอนนะครับแปลงนี้ นำไปพัฒนาเป็นโครงการจัดสรรขนาดเล็กก็เหมาะนะครับ ทำเป็นอู่ซ่อมรถก็เหมาะนะครับเพราะว่ายังไม่มีชุมชนด้านใน หรือจะทำเป็นซื้อเพื่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัยก็เหมาะนะครับ ถือว่าเงียบสงบนะฮะแล้วก็ปากซอยก็มี ความเจริญ มีห้างสรรพสินค้า เลยไปหน่อยก็เป็นห้างบิ๊กซีฮะจากที่ดินแปลงนี้ไปประมาณสัก3 กิโลก็เป็นบิ๊กซีละ ก็ลองดูนะครับเป็นอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจผมมองว่าที่ดินแปลงนี้มีอนาคตแน่นอนถ้าได้สนใจลองเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับ มาดูชอบไม่ชอบอยู่ที่ท่านตัดสินใจมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ถ้าที่ดูจุดอ่อนของที่ดินแปลงนี้ก็คือยังไม่ได้ถมนั่นเองท่านต้องมาถมเพิ่มฮะประมาณสักตีไปเลยสักเมตรหนึ่งอะถมให้มันสูงกว่าถนนไปเลย แล้วก็ถนนหน้าที่ยังเป็นลูกรังอยู่ แต่ก็ เป็นลูกรังที่อัดแน่นเรียบร้อยนะไม่มีคือรถวิ่งเข้าออกได้สบายเลย เป็นถนนที่ รถยนต์วิ่งเข้าออกสบายแล้วก็ถนนก็น่าจะกว้างแนวถนนกว้างประมาณ8 เมตรนะฮะ ไฟฟ้าอาจจะต้องลากนิดนึงนะจริงๆมันมีไฟฟ้าเข้ามาถึงประมาณกลางซอยอ่ะอาจจะต้องลากประมาณสัก200 เมตรนะฮะ แนวไฟฟ้าเข้ามาถึงประมาณกลางซอยเพราะว่ามีโกดังอยู่ด้าน ถ้าเราเข้ามาปากซอยมีโกดังอยู่ด้านซ้ายมือฮะ ไฟฟ้าจะมาถึงตรงแนวของโกดังเราอาจจะต้องลากเข้ามานิดนึงประมาณสัก200 เมตรถึงที่ดิน ก็ลองดูครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับที่ดินย่านจังหวัดปทุมธานีอำเภอเมืองนะครับเพื่อไปพัฒนาต่อนะถ้าได้สนใจอาจจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับที่ 88747 นะครับ ขุนศรีหรือจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ครับที่ idpp.lucky แล้วก็เลข1 p p o l a n 2ตัว .lucky แล้วก็เลข1นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับ ทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเฮงๆทุกท่านครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ